ศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจ กดที่วิธีตรวจสอบสิทธิการสร้างรายได้บนเพจ ดูเกณฑ์ ดูตรงนี้ว่าผ่านไม่ผ่าน ถ้าหัวข้อไหนผ่านเกณฑ์ จะเป็นสีเขียว ถ้าหัวข้อไหนไม่ผ่านจะเป็นสีแดง ขั้นตอนการเช็คว่าเราผ่านโฆษณาในสตรีมหรือยัง ไปที่รูปโปรไฟล์กดที่ขีดสามขีด กดที่คู่มือแดชบอร์ด กดที่ศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจ กดที่วิธีตรวจสอบสิทธิการสร้างรายได้บนเพจ กดที่หลักปฏิบัติที่ดีที่สุด กดที่ตรวจสอบสิทธิการใช้งานของเพจ กดที่ดูข้อกำหนด กดตรวจสอบสิทธิการใช้งานสำหรับเพจของคุณที่นี่ เลื่อนไปกดที่ชื่อโปรไฟล์ของเพจ เลื่อนไปทางซ้าย กดโฆษณาในสตรีมตรงลูกศรลง เลื่อนมากดดูเกณฑ์ ดูตรงนี้ว่าผ่านไม่ผ่าน ถ้าหัวข้อไหนผ่านเกณฑ์ จะเป็นสีเขียว ถ้าหัวข้อไหนไม่ผ่านจะเป็นสีแดง ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอ